สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับ ก็วันนี้นะครับเป็นข่าวช่วงของวันตลาดปิดนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ ก็กำลังติดตามข่าวอยู่เหมือนช่วงเวลาที่ผมติดตามข่าวอยู่เช่นกันนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับของสโมสร Manchester United ในวันปิดตลาดนั้นเนี่ย ผมทำข่าวในครั้งที่แล้วนะว่าจะปิดสี่ดีลนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ สโมสร Manchester United นะครับ มีลุ้นนักเตะนะครับที่จะปิดดีลนะครับ มากกว่า ห้า คนแล้วนะครับ ผมนับดีลของเอดิสันคาวานี่อเล็กเทเลสนะครับเทเลสไปแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ ผมยังไม่นับดาวรุ่งนะที่ผมพูดไปนะครับ ดาวรุ่งของแอตแลนตานะครับ แล้วก็ดาวรุ่งของอาที่มาจากอุรุกวัยนะครับสี่ดีลแล้วนะครับ ดีลที่ห้านะครับอ่ามามาตอนโดนี่อันนี้ยังไม่มีความคืบหน้า แต่ที่แน่ๆเนี่ยมาอีกสอง นะครับก็คือใครนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงค่ำคืนนี้วันตลาดปิดกันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับข่าว Manchester United นี้จัดเต็มจริงๆนะครับ เรื่องราวล่าสุดนะครับในการที่จะดึงนักเตะมาเสริมทัพนะครับ ผมพูดถึงกลยุทธ์ก่อนนะครับ ผมเองเนี่ยพยายามที่จะติดตามข่าวหลายๆสโมสรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์แมนยูวันนี้เนี่ยผมทำข่าวให้แมนยูก่อนตรงที่ว่า อิสมาลาซานะครับ เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่สโมสร Manchester United นะครับกำลังติดตามอยู่นะครับ ตามรายงานจากเทเลฟุสนะครับ แล้วก็ Get French Football News นะครับ รายงานตรงกันว่าสโมสร Manchester United นะครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับอิสมาลาซาของวัตฟอร์ด แต่ปรากฏว่านะครับดีลนี้นะครับถูกปฏิเสธจากวัตฟอร์ดทันทีครับ นี่คือเรื่องราวล่าสุดนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมานะครับ สโมสร Manchester United นะครับยังไม่ยอมแพ้นะครับ ยังไม่ยอมแพ้ ยังขอประนีประนอมกับวัตฟอร์ดเพื่อขอเซ็นสัญญากับอิสมาลาซาให้ได้นะครับ อิสมาลาซานะครับเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกวันกับวัตฟอร์ดนะครับ ซึ่งตกชั้นไป ซาอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนแปลง Manchester United ได้แน่นอนนะครับ เขาเองเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับแมนยูและเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Manchester United ได้นะครับ ผมสรุปเรื่องราวของดีลของซาอีกครั้งนะครับว่า ยื่นข้อเสนอครั้งแรกโดนปฏิเสธตอนนี้กำลังประนีประนอมแล้วก็ตอนนี้ผมทำข่าวนะสี่ทุ่ม ตลาดนักเตะนะครับต้องปิดตามเวลาในอังกฤษนะครับซึ่งถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยประมาณห้าทุ่มแต่ผมเชื่อว่าการย้ายจากลีกวันนะครับแชมเปี้ยนชิพมาอยู่กับพรีเมียร์ลีกเนี่ยย้ายได้แต่พรีเมียร์ลีกกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะย้ายกันไม่ได้นี่คืออีกหนึ่งเรื่องสำคัญในตลาดนักเตะที่เราต้องทราบตามนี้นะครับฉะนั้นดีลของอิสมาลาซานะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังคงเจรจาต่อนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนเอริกเซนกันนะครับวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นกับสเปอร์นะครับ คืออย่างนี้ครับเรื่องราวที่มาที่ไปเนี่ยตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ในวันนี้นะครับว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นหนึ่งในสโมสรนะครับที่สนใจคริสเตียนเอริกเซน เอริกเซนนะครับตั้งแต่ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเนี่ยปรากฏว่า เขาไม่ได้กลายเป็นตัวหลักของทีม และฟอร์มการเล่นของเอริกเซนก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าพูดถึงเอริกเซนกับสเปอร์ผมพูดกับสเปอร์ก่อนนะ เขาคือทางเลือกที่ใช่เลย เขาคือ playmaker จอมทัพระดับโลกดีๆนี่เองครับแต่วันนี้เขาไปอยู่กับอาอินเตอร์มิลานเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มของระดับโลกขนาดนั้นนะครับ เอริกเซนนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสเปอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของโจเซ่มูรินโญ่ที่สามารถดึงมาอยู่กับสเปอร์ได้แบบยืมตัว ผมย้ำนะว่าแบบยืมตัว ในขณะเดียวกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถยืมตัวคริสเตียนเอริกเซนได้เช่นกัน เขาสามารถทดแทนการจากไปของดาบิดซิลบาได้เลยนะครับอันนี้สำหรับแมนซิตี้นะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอริกเซนลักษณะรูปแบบการเล่นเนี่ยน่าจะคล้ายกับแดนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับความสำคัญของ playmaker ระดับโลก เป็นเรื่องสำคัญของ Manchester United ครับรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยนะ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่มีความคืบหน้านะครับฉะนั้น เชลซีอาร์เซนอลนะครับ ก็สามารถดึงเอริกเซนมาด้วยด้วยเช่นกันเนื่องจากอินเตอร์มิลานต้องการปล่อยให้ยืมตัวครับ ฉะนั้น เอริกเซนจะเลือกสโมสรไหนนะครับหกสโมสรที่ผมพูดไปเนี่ย ค่ำคืนนี้มีลุ้นกันรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่นะครับก็ผ่านการตรวจร่างกายกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ คาวานี่และอเล็กเทเลสนะครับเราจะเห็นภาพนะครับภาพที่อ่าอย่างอย่างเทเลสเนี่ยก็นั่งอยู่ในรถ ส่วนคาวานี่นะครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมรอ Official อย่างเป็นทางการ จริงๆนะครับในสื่อใน Twitter เนี่ยเขาก็เปิดเผยกันมาออกมาแล้วนะครับที่สำคัญก็คือตอนนี้เองเนี่ย ผมอยากได้รายละเอียดที่มันเป็น Official มากกว่าที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้นะครับคือตรงๆเลยคาวานี่เซ็นสัญญาสองปีผ่านการตรวจร่างกายไปแล้วนะครับ รอการ Official อย่างเป็นทางการแบบเปิดตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ดีลที่น่าลุ้นมากเลย ผมเอาใจช่วยอยู่นะสำหรับดีลของออสมานเดมเบเล่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดันแคนคาสเซิลนะครับ ได้ Official เรื่องราวของ ออสมานเดมเบเล่ ว่า agree deal กับแมนยูเรียบร้อยนะครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับคงรั้ง ออสมานเดมเบเล่ไม่ไหวเพราะเจ้าตัวเองเนี่ยต้องการย้ายมาเล่นให้กับ Manchester United แบบยืมตัวอย่างเดียวนะครับผมย้ำคำนี้นะ แบบยืมตัวอย่างเดียวและดีลนี้นะครับ agree deal เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมต้องการ Official อย่างเป็นทางการจากสโมสร Manchester United ก่อนนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าออสมานเดมเบเล่นี่ เขาตั้งใจไปเล่นให้กับ Manchester United เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เดมเบเล่เนี่ยตัดสินใจแบบว่าชัดเจนมากก็คือตัวของพอล พ็อกบานั่นเองครับ เป็นเหตุผลสำคัญด้วยนะครับกับมิดฟิลด์ตัวรุกระดับโลก ผมคิดว่านะ ได้ซานโชเนี่ยไม่มีทางในซัมเมอร์นี้แต่ได้ออสมันเดมเบเล่ยืมตัว สุดยอดครับ เขาสามารถทดแทนซานโชได้เลยนะครับฉะนั้นนะครับพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ของออสมันเดมเบเล่ อาจจะได้มีโอกาสมาเล่นให้กับสโมสร Manchester United ได้นะครับ ผมย้ำนะ ดันแคนคาสเซิลนี่เขา official เลยนะว่าดีลนี้เนี่ย เขาโอเคกันแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตรอ official อย่างเป็นทางการจากสโมสร Manchester United นะครับ เรามาต่อกันที่อเล็กเทเลสกันนะครับเราจะเห็นภาพที่เขานั่งมาในรถนะครับเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสร Manchester United แล้วนะครับ ในส่วนของผมนะครับผมทำได้แค่ว่าผมเอาจะเอาข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งตอนนี้เองในใครก็ติดตามโรมาโนกันทั้งนั้นนะครับแต่ผมไม่ได้ติดตามเฉพาะโรมาโนคนเดียวนะครับผมติดตามทุกคนที่อัปเดต นะครับจะแตกต่างจากคนอื่นเลยทุกสำนักที่อัปเดตนะครับเราก็ต้องมีแหล่งข่าวของเรานะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของโรมาโนเองยืนยันนะครับตามภาพเทเลส ผ่านการตรวจร่างกายกับ Manchester United ไปแล้วนะครับ และจะเซ็นสัญญา สี่ ปีกับ Manchester United นะครับ ค่าตัวของเทเลสครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เป็นไปตามที่เราตามข่าวกันมานะครับและในสุดสัปดาห์นี้เองนะครับก็ จะเป็นการเปิดตัวสองคนนี้เลยนะครับผมนี่อยากจะรอ Official จาก Manchester United มากกว่าอย่างอื่นนะครับเชื่อว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายทำเรื่องของการเปิดตัวกับสองดีลระดับโลกอยู่นะครับก็ทีนี้เนี่ย เทเลสวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับเขาเองเนี่ยก็เชื่อว่านะครับการที่เขาได้ย้ายกับคือเทเลสเนี่ย เป็นนักเตะทีมชาติบราซิลนะครับคุณภาพคับแก้ว และมีสถิติการยิงจุดโทษที่ยอดเยี่ยมมากเลยฉะนั้นเวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จุดโทษ บูโน่เดอะบีกฟ็อกบาอเล็กเทเลสเนี่ยแย่งกันยิงจุดโทษแน่แต่ผมเชื่อว่าเบอร์หนึ่งก็ยังคงเป็นบูโน่เหมือนเดิมนะครับก็ตามนี้นะครับการได้อเล็กเทเลสมาเนี่ย ปิดช่องว่างของลุคชอชัดเจนที่สุดนะครับ เรามาต่อกันที่ อันนี้เป็นภาพถ่ายที่ยืนยันอเล็กเทเลสเนาะเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ เรื่องราวของการเซ็นสัญญานักเตะเพิ่มเติมนะครับอย่างนักเตะอย่างแอดมาสชาเร่นะครับซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรแอตแลนตา ผมทำสรุปข่าวในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับว่าเรื่องราวของการเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับรายละเอียดมันชัดอ่าผมใช้คำนี้เลยนะ รายละเอียดมันชัดเพราะอะไรล่ะเพราะฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้เปิดเผยรายละเอียดสัญญาของแอดมาร์ ทาเร่ออกมานะครับว่า ทาเร่นะครับจะย้ายมาร่วมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับก็คืออิกาโลอิกาโลกลับไปอ่ะ ทาเร่จะมานะครับและที่สำคัญก็คือดีลนี้นะครับเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนปัญหา Work Permit นะครับ ใช้พาสปอร์ตของอิตาลีแทนนะครับแอดมาร์ทาเร่เนี่ยเป็นอ่ามาคือเขาเป็นเด็กของอ่าเขาสัญชาติ มาจากไอวอรี่โคสต์นะครับก็ เป็นชาวไอวอรี่โคสต์นั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องใบอนุญาตทำงานเนี่ยน่าจะยากแต่ว่าเขามาเล่นให้กับเขามาเล่นในอังกฤษไอ้โทษขอไปครับเขามาเล่นในอิตาลีนานแล้วนะครับแล้วเขาก็ได้พาสปอร์ตด้วยฉะนั้น เรื่องราวการย้ายทีมต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายค่าตัวของแอดมาร์ทาเร่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับอันนี้ผมจะนับเป็นดีลที่สามดีไหมเนี่ยเขามาเดือนมกราคมอ่ะ ก็น่าจะจบนะครับเพราะว่าดีลผมนับให้ละผมเชื่อว่าหลายๆท่านนับได้นะก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของออสมานเดมเบเล่นี่ผมคงจะไม่พูดนะผมจะพูดเรื่องราวต่อไปก็คือฟาคุนโดพาลิสตี้นะครับ ฟาคุนโดพาลิสตี้นี่ก็เป็นนักเตะชาวอุรุกวัยยังคงจำได้ใช่ไหมครับที่มีดิเอโก้ฟอรันนะครับเป็นโค้ชอยู่ที่นั่นนะครับ อาฟาคุนโดพาลิสตี้นะครับก็อายุ สิบแปด ปีคนนี้นี่ก็ตอนนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับรอการตรวจร่างกายให้เสร็จสิ้นนะครับตามรายงานจากเทนฟิลนะครับก็เป็นแหล่งข่าวนะครับได้เปิดเผยนะครับว่า อ่า อ่าเทนฟิลเทนฟิลแหล่งก็คือน่าจะเป็นนักข่าวป่ะเทนฟิลคนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายละเอียดของเทนฟิลก่อน อ๋อเทนฟิลเป็น อ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับบริษัทที่เกี่ยวกับอ่าการ ธุรกิจนะครับธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลนักเตะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเทนฟิลนี่นะผมรู้ละว่าคืออะไรนะครับ เขามีกำหนดการการเดินทางมาอยู่กับ Manchester United ในคืนนี้ครับ ตัวของพาราติอาพาราติซี่นะครับก็จะเดินทางมาในคืนนี้นะครับเพื่อมาตรวจร่างกายนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตรวจร่างกายที่ไหนกันแน่ อ๋อ ตรวจเมื่อคืนวันเสาร์ที่บ้านเกิดที่อุรุกวัยครับขออภัยนะครับ ตรวจที่อุรุกวัยไปแล้วตรวจร่างกายอะนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับฉะนั้น เชื่อกันว่านะครับแมนยูจะต้องจ่ายเงินในคืนนี้ประมาณสิบล้านยูโรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดีลนะที่ผมพูดในสี่ดีลอะตอนนี้ถ้านับนับแล้วนะเกินสี่ดีลไปแล้วนะครับ Manchester United ที่จะปิดดีลนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับดีลของฟาคุนโดพาลาตี้นะครับก็จะใช้เงินประมาณสิบล้านยูโรผมว่าพรุ่งนี้ได้ถ่ายรูปที่อ่าที่แคริงตันแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับเอ๊ะยังมีรายละเอียดเพิ่มอีกเหรอเนี่ยอ๋อ อ่ามีรายงานจากนักข่าวอีกครับว่าการเซ็นสัญญานะครับการเซ็นสัญญากับอ่าฟาคุนโดเนี่ย คนนี้นี่จะเซ็นกันห้าปีนะครับ เซ็นกันห้าปีไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับยินดีกับ Manchester United ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เอ่อ เรื่องราวเรื่องราวของเกมการแข่งขัน นะครับ ไม่อยากจะพูดเลยเพราะว่ามาเรามาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับทั้งลิเวอร์พูลและ Manchester United นะครับก็แน่นอนครับเกมการพ่ายแพ้นะครับแมนยูแพ้สเปอร์ในบ้าน หกหนึ่ง ลิเวอร์พูลไปเยือนแอสตันวิลล่า โดนไป เจ็ดสอง นะครับทีนี้มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดเนาะซึ่งทุกคนก็เห็นในเกมอยู่แล้วแหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยใครจะฟื้นกลับมาก่อนกันเมื่อมีเบรกทีมชาติสองสัปดาห์คั่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับการเสริมทัพในตลาดนักเตะในค่ำคืนนี้ก็จะปิดลงแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกกับพรีเมียร์ลีกเนี่ย ในลีกต่างประเทศเนี่ยมันไม่สามารถเสริมกันได้นะแต่ถ้าเป็นลีกที่ต่ำกว่าพรีเมียร์ลีกก็คือแชมเปี้ยนชิพลีกวันเนี่ยอันเนี้ยเขาสามารถยังคงหมุนเวียนเปลี่ยนนักเตะกันได้อยู่ยังมีเวลาอีกประมาณอีกสองอาทิตย์นะครับก็มันมีรายละเอียดเรื่องของการย้ายทีมอยู่บรรทัดนี้ด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ผมพูดถึงโซชา การเสริมทัพในวันนี้นะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งกับอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมชื่นชมแมนยูตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมเขาเซ็นคาวานี่มาแบบฟรีๆอ่ะ คาวานี่นี่ออกจากปารีสในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเป็นฟรีเอเย่นต์ ทีนี้เนี่ยการเซ็นคาวานี่มาเนี่ยเซ็นเพื่อมายิงปารีสโดยเฉพาะเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหคิดได้ยังไงอ่ะผมแต่ว่าค่าเหนื่อยของเขาก็เยอะเนาะ ได้อเล็กเทเลสในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยตอบโจทย์ได้เลย สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยนะครับ สุดท้ายใกล้จะ คือเอาง่ายๆนะดีลของออสมันเดเบเล่เนี่ยถ้าได้จริงนะ ก็เหมือนกับได้ซานโชนั่นแหละออสมันเดเบเล่นะครับแล้วก็ดีลของดาวรุ่งอย่างอ่าฟาคุนโดแล้วก็แอดมาร์ทาเร่เนี่ยห้าดีลไปแล้วนะครับห้าดีลไปได้แล้วก็คนอื่นที่เป็นในข่าวอีกล่ะนะครับทีนี้ สุดท้ายนะ โอเลกุนาโซชา สิ่งที่คุณต้องอ่าโซชาต้องยอมรับก็คือ แรงกดดันมหาศาลครับ เจอเกนคล็อปเนี่ยเขาไม่กดดันหรอกแต่เขาผิดหวังแต่โซชาเองต่างจากเจอเกนคล็อปเลยว่า คือให้ทุกอย่างกับคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมเห็นใจโซชานะไอ้ช่วงที่มีเวลาเซ็นนะไม่เซ็นมาเซ็นกันตอนท้ายอย่างเงี้ย มันจะไปเตรียมทีมมันยังไงครับฟุตบอลมันก็ต้องเตรียมทีมใช้เวลาเหมือนกันกว่านักเตะใหม่จะจูนกับทีมได้ มันก็ใช้เวลากันทุกคนแหละครับ เชื่อว่านะครับโซชาเนี่ย ถ้าปิดตลาดครั้งนี้นะ ได้นักเตะที่เขาต้องการอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดนะ ห้าหก ดิวอ่ะ ก็คงจะเป็นอะไรที่โซชาไม่สามารถที่จะแก้ตัวได้อีกแล้วครับ คงจะต้องทำ Manchester United ให้ดีที่สุดนะครับก็ผมใช้คำว่าดีที่สุดนะถ้ามันดีที่สุดแล้วมันไม่ไหวก็ช่างมันเลยครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าการเสริมทัพนะครับในส่วนของตามรายงานจาก The Mirror นะครับมีการพูดถึงนะดีลของแบรนดอนวิลเลียมขอยืมอ่ะนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องราวของสโมสรอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยที่จะมาขอยืมนักเตะของ Manchester United นะครับโดยเฉพาะแบรนดอนวิลเลียมนะครับปรากฏว่านะครับ Manchester United ก็เสริมอเล็กเทเลสมาแล้วเนาะทีนี้เนี่ย แบรนดอนวิลเลียมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันในข่าวนี้ไปแล้วนะครับว่า จะไม่ถูกปล่อยให้ยืมตัวออกไปนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการแก้ไขปัญหาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับเราจะเห็นไปแล้วนะว่าเซนเตอร์แบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับทีนี้เนี่ยหลายๆคนเห็นนะครับก็คิดว่าเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรที่จะหาคู่หู ให้กับแม็กควายได้แล้วนะครับแม็กควายก็มีฟอร์มการเล่นที่คือเอาตรงเลยเนาะเขาก็แข็งแกร่งในแบบฉบับของแม็กควายนั่นแหละแต่ การเล่นกับคู่หูนะครับถ้าผลงานมันไม่ดีครับมันจบเหมือนกันนะครับ ทีนี้ การหาคู่หูให้กับแม็กควายในค่ำคืนนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ยากเพราะตลาดนักเตะ มันเหลือไม่ถึงหนึ่งวันนะครับฉะนั้น อย่างที่ผมบอกครับ ขุมกำลังก็จะกำลังจะปล่อยคริส สมอลลิงออกไปนะ ฉะนั้นคงจะได้แค่ตำแหน่งวิงแบ็กก็อย่างอเล็กเทเลสเองเนี่ยมาเสริมนะครับส่วนเซนเตอร์ฮาล์ฟ รอตลาดเดือนมกราคมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอลเมอร์สันกันนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเซนเตอร์แบ็กนะ พอลเมอร์สันนะครับก็พูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างแฮร์รี่แม็กควายเหมือนกันนะครับว่า ทำไม Manchester United ไม่ลองมองย้อนกลับไปในสมัยที่เขามีกองหลังระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นยัฟสตัมนะครับ เนมันยาวิดิชนะครับก็เป็นนักเตะที่แบบว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างยอดเยี่ยมอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ด้วยนะครับคือตอนนี้เองเนี่ย ความพ่ายแพ้กับสเปอร์เนี่ยมันบ่งบอกได้ชัดเลยว่าคู่เซนเตอร์แบ็กของสเปอร์เนี่ยและองค์ประกอบอื่นๆในทีมของอาสเปอร์เนี่ยเหนือกว่าแมนยูนะครับ Manchester United จะต้องจัดการกับจุดอ่อนเหล่านี้นะครับซึ่งตัวของ พอลเมอร์สันเนี่ย ได้พูดอย่างละเอียดไว้ในคลิปนะครับผมแปะ Twitter ไว้ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวนะครับ เรื่องราวของเทเลสนี่โหประเด็นมันเยอะแม็กควายก็ไม่เอานะครับผมขออนุญาตเลือกนะเลือกแล้วก็บอกกันแบบสดๆนี่แหละนะครับว่า ลุคชอ ลุคชอกับเนมันยามาติชนะครับ คือเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้เนี่ย ก็จะมีจุดผิดพลาดอย่างที่เราเห็นกันนะครับตั้งแต่โดนใบแดงเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่สามารถตั้งเกมรุกได้เลยนะครับมันก็จะมีจุดผิดพลาดหลายจุดเหมือนกันนะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้มันมีเบรกมันมีเบรกทีมชาติขั้น เป็นปัญหาที่จะต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับเรื่องราวของ การจูนการเล่นเรื่องราวของฟอร์มอะไรเนี่ยรวมวันนี้ การเซ็นสัญญานักเตะเริ่มชัดเจนนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงกันนะครับ เรื่องราวของคริส สมอลลิงในวันนี้นะครับเกิดการพาดหัวข่าวว่าดีลนี้จบนะครับ ดีลของคริส สมอลลิงนะครับน่าจะปิดตัวตอนนี้คริส สมอลลิงเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปโรม่าแล้วนะครับก็มันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะกับเงิน สิบห้า ล้านยูโรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับจากโรม่านะครับก็ตามนี้นะครับคริส สมอลลิงก็จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของโรม่าเหมือนเดิมนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะยกนะครับตัวอย่างเหตุการณ์นะครับในนาทีที่ห้าสิบนะครับที่เซิร์กโอริเยเนี่ยยิงประตูให้กับสเปอร์นะครับทีนี้เนี่ย มีการพูดถึงนะครับในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า แดนกลางของแมนยูตอนนี้ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับก็ เอาแน่ๆนะมีการเซตบอลจากเปียร์ฮอยเบิร์กไปให้เซิร์กโอริเยนะครับก่อนที่ฟูลแบ็กคนนี้เนี่ยจะยิงประตูได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับก็นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปครับสเปอร์ในตอนนี้เนี่ยขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยนะครับแต่ในค่ำคืนนี้นะเราเนี่ยกำลังสังเกตนะครับว่าเกมเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับกับนักเตะที่จะได้ใหม่นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการยิงประตูของตัวของเซิร์กโอริเยนะครับเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมก็เอามาฝากไว้นะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับวันตลาดปิดนะครับ แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับดีลที่จบไปแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ official ที่ปิดดีลนะครับก็จะมีดีลของคาวานี่ดีลของอเล็กเทเลสนะครับ ดีลของออสมันเดเมเล่ตอนนี้นะครับอยู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับในสื่อบอกไว้ว่า agree deal แล้วนะครับดีลของแอดมาร์ชาเร่ ดีลของฟาคุนโดนะครับและยังมีดีลของเอริกเซนดีลของอิสมาลาซา รวมแล้วนะครับถ้านับตอนนี้นะ เจ็ดดีล ได้มาสองแบบแบบที่แบบชัวร์ๆไปแล้วมาตรวจร่างกายแล้ว อีกสามเนี่ย agree deal ไปหมดแล้วฉะนั้น อีกสองนะครับรวมแล้วเป็นเจ็ดดีลนะครับฉะนั้น ค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลุ้นกันแบบสุดตัวแน่ว่าจะได้นักเตะใหม่ถึงเจ็ดคนจริงหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ